โอ้โห มันบ่เห็นแล้ว มันกันเนี่ยมันบังอยู่บางหัน หัวแตกบ่ ถึกแล้ว แขนบาดเลย สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับเดี๋ยวมื้อนี้ FarmerBoy สิพามาตัดปาล์มครับ นี่ครับอุปกรณ์ตัดปาล์ม ต้นสูงแน่ก็ต้องใส่ ตะขอเกี่ยวที่สูงขึ้นครับ วิธีที่สิตรวจสอบว่าปาล์มสุกบ่สุกก็ต้องกอลงเบิ่งนะครับ นี่ครับ กอลงเบิง เปลือกกระบะแดงครับ มันก็สิคล้ายๆกับบักพร้าวล่ะครับ อันจังสีถือว่าบ่ทันสุกนะครับ การตัดปาล์มนี่ค่อนข้างสิอันตรายนะครับ ถ้าลายมันน้ำหนัก มีน้ำหนักพอสมควร แล้วก็ ก้านมันก็หนัก ถ้าลายลงก่อนนะ โอ้อันตรายครับ
สามตัว ตัวนี้มัน
<laughs>
เปล่า เรียนน้ำ จะเกิดเป็นสูงเรียนน้ำ
อันนี้ยกมาพักไว้ข้างทางก่อนครับ เดี๋ยว ตัดแล้วแล้วก็จังสิเอารถมาขนจังสิขนขึ้นรถ แล้วถึงแล้ว ไป แล้วมันก้านอื่นพร้อม โอ้ โอ้โห มันบ่เห็นแล้ว มันก้านเนี่ยมันบังอยู่บางหัน หัวแตกบ่ ถึกแล้ว แขนบาดเลย ดีนะถือเหลี่ยมอันนี้มันเนี่ย ก้านอันนี้มันบังแล้วมันตัดอีกงาบางหัน ต้องเข้านา
น้ำครับเลย
ไง ใครอยู่เอามือกันไว้ท่าน มันก็เลยถือแขนถือหัวหน่อยนึง ขานมัน นี่ อันบักง่ายๆเนี่ย ไอ้ตัวมันถือเอาแขนกันไว้ก่อน
ได้ละแขนละบาด
บาดบ่หลายดอก
แม่ก็สิเด็ด
มัน ดึงอยู่ก้านใต้ไว้ก้านเทิงมัน
นั่นแหละนั่นก็แดงนั่นน่ะ ดูนั่นแม่ก็ได้บอก นี่ว่ามาสินั่นแหนั่นบ่
ดึงก้านใต้วันที่นี่
นี่ละนั่น
ก้านเทิงมัน ไหลมา
อ่อน เดี๋ยวไปที่เด็ด ข้าวก็หอด ข้าวมันเค็ดผักเจียว เนี่ยตามยัง อันนั้นตัดตัว